ก็สวัสดีครับ ผมเฮียไก่บ้านเศรษฐีนะครับ พบกันกับงวดประจำวันที่ 2 พฤษภานะครับ 2565 นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ ผม ให้วิ่ง 7 บน 7 ล่างนะครับงวดนี้นะครับ ของขวัญวันแรงงานนะครับ 7 บน 7 ล่างนะครับ ส่วนแพ้เนี่ยนะครับ ผมจับที่ 75418 นะครับ 2 ตัวก็ 14 15 17 18 45 47 48 57 58 แล้วก็ 78 นะครับ 3 ตัวก็ 145 147 148 157 158 178 457 458 478 578 นะครับ ก็ไล่มาตามลำดับนะครับ งวดที่แล้วก็ ยินดีด้วยนะครับ 58 เต็มๆนะครับ วันนี้ก็คิดว่าจะแตก 3 ตัวนะครับ น่าจะแตก 3 ตัวนะครับก็ลองดูนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นเลขฟันนะครับ ฟัน 7 บน 7 ล่างนะครับ เต็งโต๊ะชุดเดียวเลยเนี่ยนะครับ ชุดเดียวก็จะมี 714 นะครับ ชุดล่างก็จะมี 7077 นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบก็ตัดเล่นด้วยนะครับ ตัดเล่นกันด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะแถมหลัก 10 นะครับ หลัก 10 มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ 13579 นะครับไม่ใช่สิขอโทษ งวดนี้นะครับ แถมหลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ที่เลขคี่นะครับ 13579 นะครับ เป็นหลักร้อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ เป็นหวยคำชะโนดนะครับ ซึ่ง เข้ามาแล้วตั้งแต่ต้นปีเข้ามาเกือบทุกงวดนะครับ งวดนี้นะครับ คู่เงินให้ 3 คู่ทองให้ 9 นะครับ ก็ลองจับดู30 34 37 3 30 32 นะครับ 35 36 13 83 93 นะครับ ก็ 92 94 97 90 95 96 19 89 39 นะครับ วันนี้ไปแล้วรวยๆเฮงๆครับสวัสดีครับ